ใกล้จะระเบิดความมันกันแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL 2023 14 นักตบสาวไทยที่จะไปสู้ศึกนี้มีใครบ้างไปดูกัน
ประเทศไทยพร้อมใจกันชัยโย เจริญละประเทศไทย
ล่าสุดสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 14 นักตบสาวไทยที่จะไปสู้ศึกครั้งนี้นำทีมโดย 1. กัปตันแป้นปิยนุชแป้นน้อยตำแหน่งลิเบโร่ 2. ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมือเซต 3. เอสิริมามานกิจมือเซต 4. เอสุภัตราไพโรจน์ลิเบโร่ 5. แนนทัดดาวนึกแจ้งมิดเดิลบล็อก 6. เตยหัตถยาบำรุงสุขมิดเดิลบล็อก 7. ยุ้ยชิตพรกำลังมากมิดเดิลบล็อก 8. เดียจรัสพรบรรดาศักดิ์มิดเดิลบล็อก 9. บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีหัวเสา 10. เพียวอัชราพรคงยศหัวเสา 11. บีมพิมพิชยากกรำบีหลัง 12. มดวิภาวีสีทองหัวเสา 13. ออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรหัวเสา และ 14 โมเมธนชาสุขสดบีหลัง เรียกได้ว่าปังทุกตำแหน่งจริงๆ การแข่งขันครั้งนี้จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาถึง 16 กรกฎาคม โดยไทยเรามีโปรแกรมการแข่งขันวีคแรกดังนี้ 30 พฤษภาเจอกับอิตาลี 1 มิถุนาเจอแคนาดา 2 มิถุนาเจอโปแลนด์ 4 มิถุนาเจอเกาหลีใต้ โอ้โห บอกเลยว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก พวกเราก็ต้องร่วมส่งแรงใจไปเชียร์ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ให้คว้าชัยชนะมาให้ประเทศไทยให้ได้ เพราะยังไงคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว thailand สู้ๆ
วอลเลย์ไทย พวกเธอคือยอดวอลเลย์ไทย รักเธอสาววอลเลย์ไทย เชียร์เธอขาดใจสาววอลเลย์ไทย